พร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนานัสเซอร์ ยีหมะครับ
สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณน้องกิตครับนโรดเลทผมไป15น้องกิตเอาไปอีก10ผมจะเหลือเวลาปราศัยแค่15นาที ดีไหมครับพี่น้อง ดีไหม ไม่ดีนะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้องคปท.สวัสดีพี่น้องทางบ้าน ที่ติดตาม การถ่ายทอดตามแพลตฟอร์มต่างๆที่เราพยายามที่จะ กระจายข้อมูลข่าวสาร ให้พี่น้องได้รับทราบ วันนี้ช่วงเย็น ข้างเวทีเราเหมือนที่คุณตั้ม ได้พูดในช่วงแรกที่ผ่านมาว่ามีการ เฉลิมฉลอง ของ การผ่านร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันแรกที่สภาได้ผ่านร่างพระราชบัญญัติและจะให้มีผลบังคับใช้ในอีก15วัน และมีการมาเฉลิมฉลอง พระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมที่บริเวณ ประตูหนึ่งทำเนียบรัฐบาลจริงๆแล้วพรบฉบับนี้ เสนอ และผลักดันโดยพรรคก้าวไกล ในยุคสมัยที่ผ่านมา แต่ มาคลอดและ ผ่านเป็นมติ และบังคับใช้ในสมัยรัฐบาล พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย ก็คงจะ หวังผลทางการเมืองในสมัยหน้าอันนี้เราไม่ว่ากันใช่ไหมครับพี่น้อง หวังผลในการเลือกตั้งสมัยหน้ากับกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับ การสมรสเท่าเทียม ทั้ง LGBT ที่เราเรียกภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรดี กลุ่ม ที่ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายอะนะ ก็มาจัดเฉลิมฉลองที่นี่ แต่เผอิญ มีการ จุด ประทัดจุดพลุ เพื่อเคลื่อนขบวนออกจากทำเนียบรัฐบาล ก็มีพี่น้องเราบางส่วน ที่อยู่ด้านหลัง ก็มาแจ้งว่ามีการจุดพลุรวมทั้งผมเองก็ได้ยินเสียงก็เลยไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่ ที่รักษาการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ว่า มีการให้จุดพลุจุดประทัดในบริเวณที่เคยพูดกับผู้ชุมนุมกลุ่มอื่นๆรวมทั้งคปท.ว่าเป็นเขตพระราชฐานได้อย่างไรอันนี้คือคำถามของผม ที่ผมไปถาม แบบง่ายๆ ถามแบบซื่อๆแบบ คนที่รู้กฎหมายแค่บางส่วนว่าให้มีการจุดพลุจุดประทัดในเขตพระราชฐานได้อย่างไร ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็บ่ายเบี่ยง โยนความผิดโยนความรับผิดชอบไปให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานหรือบริษัทห้างร้านที่มาทำหน้าที่ประมูลงานบอกว่าเป็นส่วนของ Organizer เราก็ ยังยืนยันว่า Organizer ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้หากไม่มีการอนุญาตจากคนที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลรวมทั้ง รัฐมนตรีหรือ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบทำเนียบโดยตรงนี่คือสิ่งที่เราแจ้งไปครับพี่น้องครับ เราไม่ได้อิจฉาเราไม่ได้มีความตาร้อนกับการจัดงานแต่เราอยากให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติและรักษากฎหมายให้อย่างเท่าเทียม เพราะเวทีคปท.คือเวทีของการปกปักรักษากระบวนการยุติธรรมให้ใช้กระบวนการยุติธรรมกระบวนการทางกฎหมายอย่างเท่าเทียมถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่กับผู้ชุมนุม แม้จะไม่ใช่คปท.คุณก็ปฏิบัติอีกอย่าง แต่กับกลุ่มที่มาเลียรัฐบาลที่เป็นกลุ่มที่รัฐบาลจัดการจัดปัญหาให้คุณก็ปฏิบัติอีกอย่างอันนี้มันเข้าข่ายเลือกปฏิบัติมันเข้าข่ายสิ่งที่หน่วยงานทางด้านการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในรัฐบาล เข้าข่ายมาตรา157ถูกต้องไหมครับพี่น้อง เราก็บอกไปสุดท้ายตอนค่ำ ทั้งรองผู้กำกับสน.ดุสิตซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรง ทั้งผู้กำกับการ กองบังคับการตำรวจสันติบาล3ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล ความเรียบร้อยในทำเนียบรัฐบาลก็ มาแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการเรียก ผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้มาเราก็บอกว่า หากเป็นไปตามที่มาแจ้งเราก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วเอาผลทางคดีมาแจ้งให้กับเราเราจะได้แจ้งให้กับพี่น้องว่า กระบวนการตรงนี้ไม่เลือกปฏิบัติถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็พรุ่งนี้เขาจะนำ ข้อเท็จจริงความคืบหน้าในส่วนนี้มาแจ้งให้กับพี่น้องมาแจ้งให้กับผมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมหลายเรื่อง หลายเรื่องมากนะประเทศไทยในวันนี้ มีที่ศาลอาญา มีที่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญนี่3เรื่องด้วยกันเอาที่ศาลอาญาก่อน ศาลอาญานี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเราเวทีคปท.ที่กองทัพธรรมที่สปปส.ได้ไปยื่นหนังสือเมื่อวาน กับสำนักงานอัยการสูงสุด ไปยื่นหนังสือในฐานะประชาชนที่ห่วงใยต่อคดีห่วงใยต่อการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันของคนที่ถูกคดีมาตรา 112 คือนักโทษชายทักษิณชินวัตร แต่วันนี้ เช้าตู่นักโทษชายทักษิณชินวัตรปรากฏตัว ว่าไปยังศาลอาญารัชดาด้วยตัวเองตามที่ทนายความได้แจ้งไว้ และทำเรื่องขอยื่นประกันตัว แม้จะเป็นการดำเนินการที่ไม่ดูว่าเป็นเรื่องที่ปกติแบบนักโทษหรือจำเลยคนอื่นๆนักโทษชายทักษิณชินวัตร หลังจากที่อัยการนำตัวไปฟ้องศาลตอนเช้า ใช้เวลาไม่นานครับพี่น้อง ผมไม่ทราบหรอกว่าจะเอาตัวนักโทษชายทักษิณไปกักอยู่ที่ไหนในระหว่างทำเรื่องประกัน เพราะผมไม่ได้ติดตามไปถึงขนาดนั้น แต่ที่ทราบก็คือนักโทษชายทักษิณชินวัตรได้รับการประกันตัวก่อนเที่ยง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติ จากที่ผมรับรู้มาและประสบด้วยตัวเอง เมื่อก่อนเวลาจำเลย หรือผู้ที่ถูกคดี และนำตัวฟ้องร้องต่อศาลในวันแรกนั้น กระบวนการทำเรื่องฟ้องร้องและทำเรื่องประกันตัว นักโทษที่จะได้รับการประกันตัวคนแรก หลังจากที่ถูกส่งฟ้องศาล โดยส่วนใหญ่ โดยปกติ จะได้รับการประกันตัวที่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปครับพี่น้องแต่วันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ แต่เราก็ ให้เป็นที่สังเกตไว้ เป็นที่สังเกตว่าณวันนี้เวทีคปท.แห่งนี้ จะสังเกตกระบวนการทางยุติธรรมจะสังเกตกระบวนการทางกฎหมาย จะสังเกตกระบวนการที่ใช้ความยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับการที่จะใช้กับนักการเมืองถูกต้องไหมครับพี่น้อง วันนี้เราสังเกตได้แล้วว่ามีความผิดปกติในการที่ให้ประกันตัว นักโทษชายทักษิณชินวัตรแบบรวดเร็วทันใจ แม้เราจะคาดการไว้ก่อนล่วงหน้าว่าวันนี้ ทักษิณชินวัตรนักโทษชายคนนี้ อย่างไรก็ตามก็จะได้รับการประกันตัวไม่เป็นเรื่องที่เรา เกินความคาดหมาย น้องกิตบอกว่า ใช้วงเงินในการประกันตัวแค่ 500,000 บาทก็คือเงินสด ซึ่งค่าตัวนักโทษชายทักษิณถูกกว่าผมอีกนะพี่น้อง ตอนของผมคดีคปท.นี่ วงเงินประกัน 600,000 บาท ก็ต้องไปขอเงินกองทุนยุติธรรมเพราะเราไม่มีเงิน แต่ทักษิณชินวัตรเห็นบอกว่าใช้หลักทรัพย์ด้วยการวางเงินสด ก็หลังจากนี้ไปทักษิณชินวัตรก็จะเข้าสู่กระบวนการทางศาล เดี๋ยวศาลก็จะนัดพร้อมตรวจพยานหลักฐาน เมื่อนัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานแล้วก็จะนัดวันพิจารณาคดี สืบจำเลยขออภัยสืบโจทก์เสร็จ กี่ปากกี่ปากก็ว่าไปแล้วก็มาสืบจำเลย กระบวนการในศาลชั้นต้นก็ ถ้าทั้งพยานโจทก์พยานจำเลยไม่บ่ายเบี่ยง ไม่มาศาลหรือมาศาลตามกำหนดก็น่าจะไม่เกินปีกว่าก็จะ เข้าสู่กระบวนการตัดสินคดี และคาดการล่วงหน้าได้เลยว่า คดีนี้ในถ้าให้ถึงในชั้นฎีกา ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า5ปีครับพี่น้องครับ แต่อย่างไรก็ตาม เหมือนที่เราคาดการไว้กรณีที่เราออกมาพูด ที่คปท.สปปส.กองทัพธรรมออกมาพูดว่า กรณีการพยายามผลักดัน คดีความผิดตามมาตรา 112 ให้เข้าไปสู่กระบวนการนิรโทษกรรมนั้น ก็จะคู่ขนานกับ สิ่งที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรกำลังจะเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาคดีของศาลในคดีมาตรา 112 และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ฉะนั้นแล้วสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะดำเนินการ เป็นสิ่งที่เราจะทำให้เห็นว่า คนที่ผิดมาตรา 112 กระบวนการทางศาลเราเคารพศาลแต่กระบวนการทางการเมืองเราไม่ยอมรับให้คนที่ทำผิดมาตรา 112 ได้รับการนิรโทษกรรมถูกต้องไหมครับพี่น้อง ทางศาลก็ไปว่ากัน ยังไง ประชาชนแบบเราเคารพกระบวนการทางศาลเคารพกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว แต่กระบวนการทางการเมืองที่นักการเมืองในสภา ทั้งสสและสวที่จะมีขึ้นในอนาคต ที่จะผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ อย่างไรก็ตาม คปท.สปปส.และพี่น้องกองทัพธรรมจะยืนหยัดยืนยันว่า ไม่เห็นด้วยกับการนำคดีมาตรา 112 เข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรมอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ยังไงเราก็ไม่เหนื่อย อาทิตย์หน้า ก็คือเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เราก็จะไปมีกิจกรรมในการรณรงค์ ในเรื่องของมาตรา 112 อีก ที่ เราวางไว้ว่าทุกเสาร์อาทิตย์เราต้องไปทำกิจกรรมตัวนี้ ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เราก็ไปตามหน่วยงานต่างๆเสาร์อาทิตย์นี้ กำลังหารือว่าไปมันใกล้ๆเรานี่แหละ เดินเดินง่ายๆเคลื่อนย้ายง่ายๆ เดินจากเทเวศไปถึง บางขุนพรหมไปถึงบางลำพู สองข้างถนนดีไหมครับพี่น้อง ไม่ต้องนั่งรถไปไกล เหนื่อยตรงไหนก็แวะซื้ออาหารได้ตลอดทางเส้นทางเทเวศถึงบางลำพู อย่างน้อยพี่น้องประชาชนในละแวกนี้ก็จะได้รับทราบด้วยว่าณปัจจุบันสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์ทางการเมืองรวมทั้งการชุมนุมของพี่น้องคปท.สปปส.และกองทัพธรรมนั้น ปัจจุบันดำเนินการเรื่องอะไรอยู่ ก็ให้พี่น้องเตรียมตัว เดี๋ยวถึงเวลาจะมาแจ้งในส่วนของรายละเอียดสถานที่และช่วงเวลาที่เราจะขยับ เมื่อกี้พูดถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้เองศาลรัฐธรรมนูญก็ มีมติหรือมี ผลของการพิจารณาอยู่ 2-3 ประเด็น ประเด็นเรื่องนายกเศรษฐาทวีสินที่ 40 สวไปร้อง ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าให้มาชี้แจงหรือ ให้เข้าสู่กระบวนการในการนำ หลักฐานนำเหตุผลมาชี้แจงในวันที่ 10 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ส่วนกรณีพรรคก้าวไกล ที่กกต.
ได้ไปร้อง ให้ยุบพรรคนั้น ศาลรัฐธรรมนูญให้มาชี้แจงในวันที่ 3 กรกฎาคม อันนี้คือส่วนของ สององค์กรนี้ มีอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้มีผู้ร้องไปร้องกรณีที่มีการเลือกตั้งสวในรอบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าการเลือก จริงๆก็ไม่ใช่การเลือกตั้งนะ ก็คือการเลือกกันเองของกลุ่มอาชีพเนี่ยมันมีบางคนที่เป็นผู้สมัครเขาไปร้องว่าการได้มาวิธีการที่กกต.ไปกำหนดการได้มาซึ่งสวนั้นขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเอกฉันท์ว่า ระเบียบ กฎเกณฑ์ที่กกต.ได้กำหนดนั้นไม่ขัดและก็ไม่แย้งกับรัฐธรรมนูญสามารถดำเนินการต่อได้ฉะนั้นแล้ววันที่ 26 ที่จะถึงนี้ กระบวนการเลือกสวในระดับประเทศก็จะดำเนินการต่อไป เมื่อการเลือกตั้งสวในระดับประเทศดำเนินการต่อไปแล้ว มีการเลือกกันเองเสร็จสิ้นเราก็จะได้มีสวที่ ไม่ผูกพันกับประชาชนแบบที่ผมพูดตั้งแต่วันแรก เกิดขึ้นในประเทศไทยหลังจากนี้ครับสวแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อกันว่า จะประกอบด้วยกลุ่มบุคคลกลุ่มไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากนี้เมื่อได้ตัวตนชัดเจน ใครจะได้เป็นประธานสวหรือประธานวุฒิสภา ซึ่งคาดการได้ไม่ยาก คาดการได้แบบ เชื่อขนมกินได้เลยว่าอย่างน้อยที่สุดชื่อของวงวานว่านเครือทักษิณชินวัตรจะอยู่ในอันดับต้นๆของคนที่จะได้เลือกเป็นประธานสภาประธานวุฒิสภาครับพี่น้องครับก็คือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ก็คือ เป็นสามีของใครนะ ของเจ๊แดงใช่ไหม ก็เป็นว่านเครือ หลังจากนี้ไปเราก็จะได้เห็นที่เขาบอกว่าเผด็จการรัฐสภา ไอ้สภาแบบเสียงข้างมากสภาแบบพวกมากลากไปจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ คุมมันทั้งสสได้แล้วคุมมันทั้งสวได้แล้ว คุมรัฐบาลได้แล้วโดยผ่านหุ่นเชิดแบบนายเศรษฐาทวีสิน วันนี้เหลืออีกกี่อำนาจที่ ตระกูลนี้คนกลุ่มนี้ยังไม่สามารถคุมได้พี่น้องก็เอากลับไปคิดเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ภารกิจ สิ่งที่เรากำลังทำ สิ่งที่เราบอกว่าเรามาชุมนุมบางคนถึงขนาดบอกว่า ไม่เห็นได้อะไรเลยสุดท้ายทักษิณก็ไม่ติดคุกแถมยังได้ประกัน ไม่เห็นได้อะไรเลยสุดท้ายแล้ว ก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่พี่น้องจงคิดใหม่ จงตรวจสอบจงคุ้นคิดใหม่ว่าหากไม่มีพวกเรา หากไม่มีการชุมนุมแบบที่คปท.สปปส.กองทัพธรรม ปักหลักอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้ไอกระบวนการที่เราบอกว่าไม่เห็นมีอะไรจะมีอะไรมากกว่านี้อย่างแน่นอนถูกต้องไหมครับพี่น้อง มันคง ทำกิจกรรมมันคงดำเนินการต่างๆแบบเลวระยำสะบั้นหันแหลกอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะมันไม่มีคนคอยตรวจสอบ คนในระบบที่ผมกล่าวถึง ก็เป็นคนที่สามารถควบคุมสั่งการและจัดการด้วย คนของตระกูลชินวัตรคนของ นักโทษชายทักษิณชินวัตร พวกเราต่างหากที่จะเป็นคนตรวจสอบ พวกเราต่างหากที่จะเป็นคนบอกว่าสิ่งนี้จะเกิดประโยชน์หรือจะเกิดโทษต่อประเทศเกิดโทษต่อพี่น้องประชาชนอย่างไร หากไม่มีคนอย่างพวกเรา กระบวนการทางกฎหมายกระบวนการทางยุติธรรม อาจจะไม่เป็นแบบที่เราเห็นในวันนี้อย่างแน่นอนถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็มันไม่มีความละอายกันแล้ว ก็มันไม่มีความยำเกรงกันแล้ว มันเหลืออยู่อย่างเดียวว่า วันนี้จะสู้หน้าประชาชนได้อย่างไรแค่นั้นเอง ถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำถ้าคิดว่าสิ่งที่ลงแรงไปแล้วทำในสิ่งที่ถูกต้อง สำหรับคนที่ช่วยเหลือหรือคนที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมกระบวนการต่างๆของสังคมไทยมันบิดเบี้ยว ก็ทำไป ทำไปทำให้มันสุดแล้ววันหนึ่งพี่น้องประชาชนจะออกมาบอกว่าพอได้แล้วถูกต้องไหมครับพี่น้อง วันนี้อาจจะยังมีบางคนรู้สึกเบื่อหน่าย อาจจะมีบางคน บอกว่าธุระไม่ใช่ อาจจะมีส่วนหนึ่งบอกว่าเป็นหน้าที่ของคนบางกลุ่มบางจำพวกที่ต้องไปทำหน้าที่ไม่ใช่ประชาชนต้องมาเรียกร้องเดินขบวน พี่น้องกลุ่มนั้นก็ว่ากันไปเมื่อไม่เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง เราต่างหากที่เป็นคบท.สปปส.กองทัพธรรมที่เชื่อมั่นในพลังของพวกเราเราก็จะปฏิบัติภารกิจตรงนี้เราก็จะปฏิบัติหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่เชื่อมั่นในพลังของตัวเองที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างมั่นคงเหนียวแน่นครับพี่น้องครับ ใครไม่เชื่อมั่นช่างเขา คนเรามันต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองต้องมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจ ต้องมีความมุ่งมั่นว่าสิ่งที่เราทำจะเกิดประโยชน์ต่อชาติต่อบ้านเมืองอย่างไร สิ่งที่เราทำไม่ได้บอกว่าไม่เกิดคุณูปการ สิ่งที่เราทำไม่ได้บอกว่าไม่มีประโยชน์ต่อกระบวนการต่างๆเพียงแต่บางเรื่องบางราวมันไม่สามารถชี้ชัดหรือเกิดผลสัมฤทธิ์ภายในวันสองวันหรือ1 เดือน2 เดือนถูกต้องไหมครับพี่น้อง10 เดือนของการบริหารงานของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน มีหลายเรื่องที่พี่น้องประชาชนท้วงติง มีหลายเรื่องที่พี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตและบอกว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง หากไม่มีคนอย่างพวกเรา อาจจะอนุมัติหรือดำเนินการไปแล้วตั้งแต่เดือน2 เดือนแรก นั่นคือเรื่องอะไรครับพี่น้องครับ นั่นคือเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตไง วันนี้รัฐบาลเองก็ยังกล้ากลัวๆที่จะอนุมัติหรือดำเนินการในเรื่องนี้ ยังติดปัญหาข้อกฎหมายยังติดระเบียบยังติดในเรื่องของการไปจัดการว่าจะจ่ายให้กับร้านค้าและประชาชนอย่างไรในเรื่องรายละเอียดต่างๆนี่ก็เพราะพี่น้องประชาชนท้วงติง นี่ก็เพราะพวกเราท้วงติง ว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่กรณีเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้นถ้าชาติมันเสียหายพี่น้องประชาชนขอให้ยุติหรือระงับหรือเลิกไปเลยถูกต้องไหมครับพี่น้อง วันนี้รัฐบาลนายเศรษฐาก็เลยยัง ละล้าละลังที่จะดำเนินการ และบอกว่าเรามาอยู่แล้วไม่มีคุณูปการไม่มีความจำเป็นได้อย่างไร กรณีก่อกูดที่เราพูดในช่วง2 เดือนแรก วันนี้ก็เงียบลงไป วันนี้ก็เริ่มกลับมาคิดใหม่ มีหลายคนเสนอสูตร1 2 3 4แต่มันยังไม่ตกผลึก แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้คนที่มันต้องการจะงาบ พลังงานงาบทรัพยากรตรงนั้นมันคิดหนักและคิด ยาวไปว่าถ้าขืน บุ่มบาม ถ้าขืนดำเนินการตรงนี้อาจจะเป็นชนวนเหตุใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนออกมา ประท้วงขับไล่รัฐบาลในอนาคตอันใกล้นี่คือคุณูปการอันที่สองครับพี่น้องครับ กรณีเกาะกูด มีเรื่องอะไรอีกที่เราทำในช่วงที่ผ่านมา ก็มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตั้ง คณะรัฐมนตรีที่ไม่เข้าข้อกฎหมายที่ ฝ่าฝืน กฎ จริยธรรมและคุณสมบัติทางการเมืองของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าไม่มีเวทีคปท.ออกมาพูด ถ้าไม่มี ประชาชนแบบพวกเราออกมาส่งเสียง ควบคู่กับนักวิชาการและคนที่เกี่ยวข้อง กับการตรวจสอบรัฐบาลหน่วยงานอื่นๆวันนี้เรายังอาจจะมี รัฐมนตรีว่าการ แก้ไขรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ชื่อนายพิชิตชื่นบานถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่พอเราตรวจสอบ รัฐมนตรีแบบนี้แบบที่ ขัดหลักจริยธรรมก็ไม่สามารถที่จะเป็นรัฐมนตรีได้สุดท้ายก็ต้องลาออก ที่พูดมาทั้งหมดก็พูดเพื่อให้เชื่อมั่น พูดเพื่อให้พวกเรา ยึดหลักให้ได้ว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำเราทำภารกิจในวันพรุ่งนี้ แต่เรามีภาระหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองในอนาคตอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ภารกิจในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันเป็นภารกิจเฉพาะหน้า แต่ภาระ ที่เรากำลังทำคือเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตอย่างแน่นอนอันนี้ขอให้เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง สำหรับวันนี้ ก็ เหลือผู้ปราศัยอีกหนึ่งท่าน คือคุณสิงห์ดำ คือคุณอานนท์ ผมไม่เคยเรียกนามสกุลคุณสิงห์ดำเลยจำไม่ได้เนี่ยอานนท์กลิ่นแก้ว แล้วก็ มีวงดนตรีอีกหนึ่งวงจะขึ้นมาทักทายกับพี่น้อง วันพรุ่งนี้ มีผู้ปราศัย ส่วนหนึ่ง ที่แจ้งมาแล้วก็คือท่านอดีตรองผู้ว่าสมโพธิที่จะมาทักทายเราทุกวันพุธ ถ้าพรุ่งนี้มีแขกไม่เยอะแล้วผมมีเวลาก็จะขึ้นมาทักทายกับพี่น้องอีกครั้งพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ